ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของธรรมะ ก็คือเรื่องของ จิตใจนั่นเอง ถ้าเอาทำดีใส่ไปมันก็ทำดีใช่ไหมถ้าเอาทำไม่ดีใส่ไป มันก็ทำไม่ดี ดีก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ใช่ใส่ไปมันก็ทำแบบนั้นแหละ เมื่อกี้ประนมมือกันนะ ประนมมือนี่ดีไหม ใครสั่งให้ประนม
ใจ
ใครสั่งอีก แล้วถ้าตบกันล่ะตีกันนะดีไหม
ไม่
ไม่ดีใครสั่ง
ใจ
ใจสั่งอีก เพราะฉะนั้นกายที่มันทำดีทำไม่ดีเพราะ ใจสั่งและใจมันสั่งเพราะมีใครสั่งใจอีก สิ่งที่เข้าไปสั่งใจนะเขาเรียกธรรมไง เขาเรียกธรรม มีทั้ง กุศลธรรมคือดี อกุศลธรรม ทำไม่ดีแล้วก็ อัพยากตธรรมดีก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ใช่ ดีก็ไม่ใช่ ไม่ดีก็ไม่ใช่ ถ้าพูดว่านิพพานนั่นแหละ เมื่อกี้ประนมมือไหว้พระดี เป็นบุญใช่ไหม ตีกันต่อยกัน ไม่ดีเป็นบาปใช่ไหม และที่ไม่ต้องทำทั้งสองอย่างนี้นะ ไหว้ก็ไม่ไหว้ตีก็ไม่ตี อันนี้มีมากกว่าไหม ประนมมือนี่แป๊บเดียวเองเลยเลิกแล้ว มวยชกกันสามยกห้ายกเลิกแล้ว แต่มือที่ไว้เฉยๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ว่าไม่ทำก็ไม่ได้ กด สมาร์ทโฟนอยู่เนี่ย ถึงบอกแล้วต่อไปเหลือนิ้วเดียวพวกเรา ใช่ไหม ใช้นิ้วเดียวแล้วนะเดี๋ยวนี้ ดี ก็เพราะมีธรรมฝ่ายดี สั่งให้ทำ และอยู่ๆเนี่ยธรรมฝ่ายดีมันมาสั่งให้ทำได้ยังไง ไม่ดีก็เหมือนกัน อยู่ๆอกุศลธรรมทำไม่ดีมันมาสั่งได้ยังไง และไม่ใช่ทั้งสองอย่างมันมาสั่งใจได้ยังไง มานั่งเนี่ยอะไรสั่งมา นายกสั่งมา นายกสั่ง เรา ได้ยินใช่ไหมมีใจใช่ไหมถ้าเราหลับอยู่สั่งไงก็ไม่มา ถ้าเรานอนหลับอยู่สั่งยังไงก็มาไม่ได้ แต่พอเราตื่นอยู่เราได้ยิน พอได้ยินปั๊บมีคำสั่งอย่างนี้เราก็ปฏิบัติตาม นั่นบอกให้รู้ว่า มันมาจากเหตุ ภายนอกก็ได้ มาจากเหตุภายในก็ได้ ไอ้ที่สั่งมาเนี่ย เคยซื้อหวยได้ไหม ใครสั่งให้ซื้อ เคยซื้อหวยใช่ไหมใครสั่งให้ซื้อ ใจใช่ไหมใครไปคุมใจ มันถึงสั่งให้ซื้อ ความ ความอยากใช่ไหมอยากรวย โลภะ โลภะสั่งให้ซื้อ อยากรวยนั่นแหละคือโลภะ แล้วโลภะมาจากไหน เอ๊ะ อยู่ๆอยากรวย อยู่ๆอยากรวยเหรอ ไม่มั้ง มันต้องมีเหตุอะไรอีกวะ ฮะ
เป็นหนี้แล้วอยากรวย
เป็นหนี้เอาอีกแล้วเป็นหนี้ ทินอทินนาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก มันก็ต้องถามต่อไปว่าถ้าเราไปซื้อหวยเพราะเราเป็นหนี้เราจะใช้หนี้ และอยู่ๆมันเป็นหนี้ขึ้นมาได้ยังไง อยู่ๆเป็นหนี้ขึ้นมาได้ไง
เอาความโลภ
อ่า คนอยู่ๆจะเป็นหนี้ได้ยังไง เมื่อเช้าดูข่าวว่าไอ้นั่นเป็นอดีตทหารพรานใช่ไหม เข้าไปรับแฟนในเซเว่นแล้วก็ถูกอบต ซ้อมอ่ะ ไอ้นั่นก็ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ตกลงอะไรกันก็ไม่รู้นะใครสั่งใครอ่ะ
เข้าใจผิด
เข้าใจผิด ความเข้าใจผิดก็สั่งได้ใช่ป่ะ แหมเข้าใจผิดอย่างนี้ไม่ดีนะ เดือดร้อนนะเนาะ ความเข้าใจผิด ก็คือโมหะ โมหะเป็น กิเลส กิเลสก็คือ สิ่งที่ทำให้ใจสกปรกเป็น อกุศลธรรม อกุศลธรรม เป็นตัวสั่งใจให้ทำ เมื่อกี้ตอนเราไหว้พระรับศีลเนี่ย ตอนนั้นน่ะ กุศลธรรมสั่งให้เราทำ กุศลแปลว่า ฉลาด ฉลาดทำ ทำอย่างฉลาด เราทำอะไรอย่างฉลาดผลของการกระทำอย่างฉลาดเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ พิสูจน์ได้ แต่ถ้าเมื่อไรทำอะไรด้วยความไม่ฉลาด ผลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ สมมุติสมมุติจะทำกันหรือเปล่าไม่รู้อะ ตื่นเช้าเราใส่บาตรเนี่ย เราว่าฉลาดไหม คนนั้นฉลาดไหม ทำแล้วสุขหรือทุกข์ ทำแล้วเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน กับตื่นขึ้นแล้วก็ ลูกจันทร์บ้านไหนสุกก็ไปขโมยเขา มาขวิดบ้านไหน
ทันสมัย
เฮ้ยฉันว่าคนรุ่นเก่าต้องพูดเรื่องลูกจันทร์มาขวิด จะพูดอะโวคาโดก็ไม่ได้ อะโวคาโดนี่เขาว่าลดไขมันในเส้นเลือดจริงไหม
จริง
แต่มันแพงยังไม่เหลือ นะ
<laughs>
ไม่เคยกินเหมือนกัน
มัน
เห็นไหมล่ะ ไปทำแล้วไม่สบายใจเนี่ย เป็น อกุศลธรรม แต่ทำแล้วสบายใจ เป็นกุศลธรรม ไม่รู้ว่าฟังพระทุกเดือนมันมันสบายใจขึ้นไหมมันดีขึ้นไหม <laughs> นะ อ่ะจริงถามจริงมันจริงมันต้องมีการประเมินกันนะว่าเอ๊ะตกลงลงมันเข้าท่าป่ะ มันเข้าหูไหม พูดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาไหมแต่ สิ่งที่เราเห็นก็คือ ความดีเนี่ย ยากตอนต้น ทำยาก แต่ถ้าทำลงไปแล้วมันไหลไปเรื่อยนะ มันจะเป็นปกติทำได้สบาย แต่ความไม่ดีเนี่ยทำง่ายในตอนต้น แต่ทำไปแล้วโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายไปหมด สังเกตดูสิ
แล้ว แล้วทำไมถึงมีคำพูดว่าทำดีไม่ได้ดีล่ะคะ
อันนั้นมันเป็นทุกภาษิต ภาษิตที่ไม่ใช่สุภาษิต มันเป็นคำพูดของคนที่ มองโลกในแง่ลบ มีอคติต่อโลกไง ที่มองอย่างนั้นนะ สมมุติว่าในห้องนี้แกเข้ามาแล้วแกกวาด เห็นไหม ถ้าแกรู้สึกว่าแกกวาดนะแกสบายใจแล้วจบ นายกจะเห็นใครเห็นไม่ไม่ไม่สนใจเสร็จแล้วจบสบาย แต่ถ้าเราทำแล้วไม่เห็นมีใครชมกูเลย กูกวาดแทบตายกวาดอยู่คนเดียวไม่เห็นมีใครชมเลย เรากวาดเพื่อหวังให้เขาชมแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยทำดีไม่ได้ดีเราไม่เห็นมีใครชมเลย ไอ้ที่เรากวาดนะเรากวาดให้เขาชมหรือเรากวาดให้มันสะอาดนะ
ว่า
ใช่ เพราะเมื่อมันสะอาดก็แสดงว่าสำเร็จประโยชน์แล้ว ผลจากที่มันสะอาดมีคนมานั่งเราก็ได้อานิสงส์ อานิสงส์ก็คือได้ประโยชน์ อย่างน้อยเราก็สบายใจ คนที่มานั่งก็สบาย นั่นน่ะผลมันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ากวาดแล้วต้องการให้คนชมกวาดแล้วต้องการสองขั้น มันไม่ใช่แล้วก็ไปพูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป มันมีอยู่คนนะเคยเห็นจริงๆพอเจ้านายมาปุ๊บทำเลย ทำให้เจ้านายเห็น แล้วเจ้านายก็บ้องตื้นอ่ะพวกเดียวกันอ่ะ ใช่ป่ะ โอ้ยหานี่ทำคนเดียว ทั้งๆที่ไอ้คนที่ทำเพิ่งนั่งพักเมื่อกี้มันเหนื่อยมันก็พัก แต่เจ้านายเห็นว่าไอ้นี่ไม่ทำ ทำดีได้ดีมีที่ไหนใช่ไหม แต่ความดี หรือธรรมะเนี่ยทำไมเขาบอกว่าธรรมชนะอธรรม ในที่สุดแล้วธรรมะต้องชนะ อธรรมแพ้ ทุกทุกครั้งแหละ แกดูหนังแกก็เห็นไหมเหรอ เห็นไหม พระเอกชนะทุกครั้งแหละ ใหม่ๆก็แย่หมดโดนซ้อมโดนอะไรแย่หมดแต่พอหลังๆก็ธรรมะชนะ เขาเอาไปจากความจริงนะ เรื่องจริงทั้งนั้นนะ เหมือนเราเนี่ยลองทำดีไปเนี่ยวันนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรทำอีก ไม่เห็นทำอีก ความดีที่เราทำมันยังไม่สะสมมากเพียงพอ มันก็ยังไม่ให้ผลนะ แต่เมื่อมันสะสมมากเพียงพอมันให้ผล พอมันให้ผลและอะไรขวางไม่ได้ทั้งนั้นนะ เนี่ยอย่าปรามาสอย่าดูถูก เพราะนั้นธรรมมันจึงมีสามอย่างอย่างเงี้ยที่เราควรจะรู้ว่ามีทั้งดี ไม่ดี ดีก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ใช่มีสามอย่างอย่างนี้ และมันก็อยู่ที่เราน่ะ เราทำพูดคิดมาจากกำลังไอ้พวกเนี้ย เมื่อกี้ถามว่ามันมาอย่างไงไอ้พวกเนี้ยมันเนี่ยอยู่ๆมันมา ครอบงำจิตใจของเราได้ยังไง ก็ต้องถามว่า เราสนใจอะไร เราคิดอะไร เรา ทำอะไร บ่อย จิตเราก็จะต้องไปเส้นนั้นบ่อย เราสังเกตอย่างไหมตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย เราทำจนเราไม่รู้สึกว่ามันเป็น ปัญหาใช่ไหม ตื่นนอน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำอะไรของเราเนี่ยเราทำจนเป็นเรื่องปกติ ฝนตกหนาวจะตายก็อาบน้ำ หน้าหนาวก็อาบ เพราะเราทำจนเป็นปกติ ไม่อาบไม่ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่อง ปกติสำหรับคนที่ทำจนเป็นปกติ นั่นทางกาย ทางใจก็เหมือนกัน ตอนที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ย ยังไม่ทันอิ่มข้าวเลยนึกถึงบุหรี่แล้วไปไหนมาไหนนึกถึงบุหรี่ ใจมันอยู่ที่บุหรี่